สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะตอนนี้พี่เสือก็เดินทางจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะที่บ้านนะครับ หลังจากกลับบ้านไปสามวันนะครับ ขากลับเนี่ยพี่เสือก็เปลี่ยนเส้นทางนะฮะทุกครั้งจะไปเส้น นะกาฬสินธุ์นะฮะเข้าพังโคนนะฮะแต่วันนี้พี่เสือเลือกใช้เส้นทางนะเข้าอำเภอเขาวงนะแล้วก็ถือโอกาสแวะมาที่บ้านกกอกสักเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าไม่ได้มานะโอ้หลายเดือนนะไม่ต่ำกว่าครึ่งปีแล้วนะครับผม นั่นนะฮะป้ายบ้านกกอก นะเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูร้อนนะฮะหน้าแล้งนะอาจจะดูแห้งๆไปบ้างนะทุกคนลงรถก่อน
เห็นไหมไม่ใช่
ฮัลโหล
โอ้ย
ไหนบอก ในโลกไม่ใช่
พี่แดงบอกว่ารถเสือแล้วบอกว่าไม่ใช่เสือไปบ้าน
ว่า
เออก็เห็นอยู่บ้านเมื่อวานนี่อ่ะเออเห็นให้เด็กกินอะไรโกโก้เกอเกอร์อยู่
ผมไม่เคยเชื่อป้าซอเลยนะป้าซอพูด
ก็ไม่เชื่อเด็กเนาะจำไม่ได้หรอกเข้ามาเข้ามามันร้อน
ก็มาเมื่อเช้าออกมาหกโมง
เออ
ผมไม่เคยเชื่อป้าซอพูดหรอก
เอ้า
เพราะว่าป้าซอพูดไม่เคยเป็นความจริงนะที
โอ้ ย
เสือเมื่อเมื่อวานนี้เสือยังส่งน้ำโกโก้ให้ลูกหลานกินอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออเราก็ยังบอกว่าเสือไปบ้านพี่แดงบอกว่าน่ะไปรถเสือเราบอกว่าไม่ใช่
อืม
ยังไงก็ไม่ใช่ เถียงกันอย่างนี้เลย เออ ตายแล้วมามาเมื่อเช้าเหรอ
ออกมาหกโมงครับ
เออมันก็มันก็ไม่สายเท่าไหร่นะ
ไม่สาย
บ้านเสืออยู่จอมพระใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนั้นก็ผ่านอยู่ไปกับไอ้ต้นน่ะวันที่ไปเที่ยวมา
นะ
ผ่านจอมพระ
อืม
ว่าจะลงอยู่แล้วแต่พอนี้ไอ้ต้นมันมืดนะเลยไม่ลง
อืม ผัดไปแล้วก็
อ้าว
อืม
โอ
เป๋ใครล่ะเป๋
้ ฮัลโหล
ใครอ่ะฮัลโหลนะใครอ่ะลุงเสือ
อ่า
ไม่หันมาทักทายกันหน่อยเหรอ
เป๋
มันจะกลายเป็นสิงโตอยู่แล้วนะมันจะ
มานี่
มา
ลุง
ถอด
นี่
เสือเขาทักทาย
มันจะถอดขนออก
เอ๊ะ
นะเหลือแต่หัว มันจะกลายเป็นสิงโต
แต่เขาก็น่ารักนะ
อืมนะ
เออเขาก็น่ารักมันบอกว่า
อืม มันไม่มีมันไม่มีตัวเปรียบ
เดินสายตูดไปแล้ว
รู้เรื่องนะจะบอกให้นะแต่โจดี้ไม่รู้เรื่อง
เทียบไง อืม
โจดี้นี่แขกมานี่เข้ามาหาแต่เป๋นี่คือหลบเลยเขาไม่เข้ามานะบอกว่าเป๋เป๋ไม่น่ารักนะเป๋อยากเข้ามานะลูกนะไม่เข้ามาจ้ะ
อืม <laughs>
เออไม่เข้ามานะจ๊ะเป๋รู้เรื่องนะแต่ไอ้ดำกับไอ้โจดี้ไม่รู้เรื่องค่ะแขกเข้ามานี่วิ่งมาเลย
อืมเข้ามา อืม เปก็รู้แต่ขาคนนั่นแหละ
เป๋เขารู้จักนะจ๊ะจะกัดขาเขาก็ไม่กัดแล้ว
อืม นะ
ตอนนี้เขาไม่กัดใครแล้ว
เพราะว่าฟันเขาร่วงหมดแล้วไงเขากินกัดแต่เหงือก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาไม่มานอนเฝ้าเราเหมือนแต่ก่อน
อ๋อเมื่อก่อนก็ชอบนอนอยู่ใต้
อืม
ใช่
ที่เรานั่งไง
ใช่เดี๋ยวนี้เราบอกว่า เราบอกว่าเป๋เป๋น่ะไม่ไม่ค่อยสะอาดนะเป๋น่ะไม่ไม่น่า
อืม
อืม
รักเลยเป๋ต้องไม่ต้องมานะ
อืม เป๋จะกลายเป็นสิงโตแล้ว
เออมันก็ไม่มานะมันดีนะเป๋เห็นไหมล่ะเห็นแขกมาไหมมันก็หลบนะคุณนาย
อืม นะฮะ
เป๋
แล้วก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายแล้วเหรอก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเงียบคนไม่ขาย
ก๋วยเตี๋ยวปลาซอไม่ขาย
เงียบ
คิดอยู่ไม่กี่วันหรอก
อืม
อืมพอทำให้ลูกค้าติดแล้วแกก็เลิก
มันเงียบมันเงียบ
<laughs>
อืม
ร้านอร่อยริมทางป้าซอ
เดี๋ยวกับพี่แดง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ
จำรถไม่ได้
อืม
พา เอฟ ซี นะฮะเดินมาทางที่ ด้านหน้าบ้านลุงนะทุกคน โอ้ร้อนจริงๆ คิดถึงตอนที่ลุงทำงานนะฮะ <laughs> โป๊กโป๊ก ป้ายบริษัทยังอยู่นะฮะ ก็ขยับจาก นะที่อยู่ตรงนี้นะขึ้นไปด้านบนนะฮะบนรั้วแล้วนะครับ นะก็ สภาพบ้านของคุณลุงก็ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะทุกคน นะป้ายสแตนที่อยู่หน้าบ้านก็ยังอยู่นะฮะ อันนี้ก็ต้นเฟื่องฟ้านะครับ ที่ลุงพันธุ์ขนมาตอนนั้นเยอะๆนะฮะ ปลูกไว้ตอน ตอนนี้ก็โตแล้วนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ ตกแต่งอะไรนะครับไม่ได้ตัดแต่งนะมันก็เลย นะออกกิ่งยาวๆไปเรื่อยๆนะฮะ ลานหลวงปู่นะครับ ตอนนี้นะครับหญ้าก็ขึ้นปกคลุมเต็มพื้นที่แล้วนะแล้วก็ ดูนะแห้งๆตาม ฤดูกาลนะฮะ นะเดี๋ยวเดินมาดูตรงสะพานเล็กน้อยนะฮะ สะพานไม่มีน้ำนะฮะแห้งขอดหมดเลย อืม คิดถึงอดีตนะฮะที่เราเคย นะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะเกือบสองปีนะฮะ ฤดูที่มีน้ำก็น่าจะเป็นแค่ฤดูฝนนะครับ กับฤดูหนาวนะฮะ ซึ่ง พี่นิกกี้นะชอบมาเล่นน้ำนะอยู่ใน คลองห้วยบุงแห่งนี้นะครับ เราก็เลยเรียกว่าเป็นอ่างสปาของนิกกี้นะทุกคน แต่ตอนนี้คือแห้งสนิทเลยนะฮะ ริมคลองก็ตอนนี้มีต้นไผ่นะครับขึ้น เยอะจนเห็นชัดนะฮะว่าเป็นลำไผ่นะสูงๆเลยคือจะเป็นไผ่ต้นเล็กๆนะฮะ แล้วก็เต็มไปด้วยต้นตะขบนะฮะ หลังบ้านของคุณลุงก็ มาเต็มไปด้วยไผ่แห้งๆนะฮะเมื่อก่อนนี่พี่เสือก็ จะมาหาหน่อไม้นะครับไปทำกับข้าวบ่อยๆนะฮะ อืม เปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆนะฮะ ทุ่งนานะฮะกับกระท่อมนะฮะ ที่พี่เสือชอบมาไลฟ์สดเช้าๆนะครับ เหมือนเขาจะ มาขุดดินไปนะทุกคนนะเจ้าของที่นะฮะ ขุดดินจาก ที่นานะน่าจะไปถมที่ที่อื่นนะครับจะสังเกตเห็นว่าระดับของ พื้นดินหรือว่าทุ่งนาเนี่ยจะมีความลึกนะมากกว่าแต่ก่อนนะ บ้านของ นาต้นฮักก็ยังอยู่นะฮะ ยังคงตั้งอยู่ที่เดิมนะครับผม นี่คือจุดที่เราชอบใช้ชีวิตกันนะฮะเป็นประจำอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทำคลิปนั่งกินข้าว เมามอยนะฮะ ตรงนี้ก็คือตลาดน้อยลุงพลนั่นเองนะครับผม เมื่อก่อนก็จะมีร้านค้านะฮะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ต้นตะขบโตมากนะฮะนี่ก็ซอยเศรษฐีนะครับ นี่ก็เมื่อก่อนก็เป็นร้านผ้าป้าคำไสนะครับ เป็นบ้านลุงจิมนะฮะอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ก็ร้านกาแฟนะฮะ กาแฟกกอกนะครับก็ยังอยู่นะฮะแต่สภาพก็ทรุดโทรมเก่าไปตามกาลเวลานะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศล่าสุดนะฮะ พาทุกท่านมาอัปเดตให้เห็นกันนะครับ บ้านคุณพอลลี่นะครับ รถก็ยังจอดอยู่นะฮะ ร้าน ป้าซอนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เราชอบนั่งกัน นะฮะ นู่นก็ร้านเก่าป้าซอที่อยู่ด้านในนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นที่เก็บ นะฟางอัดก้อนนะฮะ ตรงนี้ก็จะคือนะบ้านเช่าของ นะแอร์แฟมิลี่กับพี่เสือนั่นเองนะครับผม ยังไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไรนะทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะฮะมีแค่รั้วนะฮะที่ทางคุณพอลลี่นะครับ ทำ ขึ้นมานะเพื่อให้ นะฮะมีความเป็นส่วนตัวนะฮะ นี่ก็คือจุด ที่นะหลายท่านนะชอบมาถ่ายรูปเวลาเดินทางมาที่บ้านกกอกนะครับ พาแวะมาดูนะบรรยากาศที่สวนยางเล็กน้อยนะครับ นะห้องน้ำที่พวกเราเข้าประจำก็ยังอยู่นะฮะ นี่ก็บ้านที่ พี่แดงนะทำเป็น นะที่พักนะครับ ไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่เดินมาในตอนนั้นนะฮะ นี่ก็บ้านเช่านะครับ กระท่อมน้อยคอยรักของชาวชาว ยูทูบเบอร์นะฮะทุกคน นะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะฮะ โอ้นู่นนะฮะ <laughs> อันนี้เห็นชัดสุดนะฮะ คอกควายนะครับ <laughs> นั่นนะฮะ มีหลายตัวเลยนะครับ ของช่างตั้มนั่นเอง ในมุมมองของพี่เสือนะฮะไม่ว่าจะผ่านไปนานกี่ปีนะครับที่นี่ก็ยังคงเป็นตำนานนะฮะเรื่องเล่าขานให้ นะทุกคนได้ นะระลึกถึงเนาะนะฮะหรือว่า จดจำนะครับ เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น ที่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่เสมอนะฮะ เพราะว่าที่นี่คือต้นกำเนิดนะฮะของการ นะมีหมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้วก็ นะช่อง YouTube ที่ติดตามชีวิตลุงพลมานะฮะร่วมสามปีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ไปเปิดรูขุมขนเราให้กว้างขึ้นนะครับตัวเจลตัวยามันจะซึมเข้าสู่ผิวหนัง
อ้าวเตี้ยทำไมมันมันหล่อขึ้นอ่ะ
เตี้ย
เราได้ดี
เฮ้ย
หายเป็นเดือนน่ะ
ขึ้นนะครับ
เตี้ยเตี้ยไม่กลัวหรอก
ห้านาทีก่อนนอนแนะนำ
อ๋อเตี้ยตัวเมียเออมันทำไมมันสวย
นี่ไงนมอ่ะ
ใครที่ลองนวดฝ่าเท้านี่นวดฝ่าเท้าสบาย
ขึ้นผิวมันดีขึ้นเนาะ
ตอนนั้นตอนตอนมันหายน่ะโอ้โหของ
มาก ฝ่าเท้าก็คือเหยียบได้เลยแต่ว่าไม่แนะนำให้มันเหยียบเยอะเดี๋ยวจะเยอะ
อ๋อมันหายไปเป็นเดือนเหรอ
ก็ไปหาที่สกลน่ะไม่รู้เจ้าของเขาไปไว้ไหน
<laughs>
วิ่งไล่ตอนปีใหม่
มาถึงร้านป้าซอนะฮะจะไม่กินอาหารฝีมือป้าซอก็คงจะไม่ได้นะฮะตอนนี้พี่เสือก็สั่งผัดซีอิ๊วกุ้งมากินนะฮะ ป้าซอตอนนี้เป็นยังไงบ้างขายดีไหม
ก็เรื่อยๆพอขายได้อยู่แต่ว่าไม่ถึงกับว่าเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก็ขาจร
เรื่อยๆ ขายได้ อืม ครับ
จอดเนาะ
อืม
จร
ก็จอด
แต่ไม่ใช่ตอนจัดนะ
อ๋อนึกว่าจรจัดโอ้โห
ขาจรแต่ไม่ใช่ตอนจัดจ้า
สวัสดีครับเอฟ ซี เข้าสู่ช่องเรื่อง Channel นะครับวันนี้ก็มี อ่า
อ่ะนะฮะมากินนะฮะผัดซีอิ๊วกุ้ง
แขกพิเศษนะครับ เสือพาพามานะครับเนาะ
พามาพาไป
เสือพามา ก็แวะเวียนมาเยี่ยม
ไม่มาเกือบปีนานมาก
นานแล้ว
อืม
นานแล้วเนาะ
ไม่ได้เอายายสมอนมาด้วยนะ <laughs>
อ่า
ยายสมรอยู่ถ่ายคลิปที่นู่นเพราะเขากำลังปังแบบนี้
เออปัง
โอ้เขาปังเลยเหรอ
อืม
เออ
ยอดกำลังขึ้นสมร
เห็นแต่ก่อนก็บอกว่าอะไรนะเห็น
เหรอ เอามี มี เอฟ ซี เข้าไปดูให้ด้วยเหรอ
อืมเดี๋ยวนี้ยอดเขาดี
เหรอ
นี่นะวันนั้นปล่อยให้เราด่า
โอ้ยอดเขานะ
บางทีก็เป็นหมื่น
เอาเขาเข้าไปคอมเมนต์เขาไม่มีได้รับความโต้ตอบเหรอ
เออ มา
อืมแต่เขาไม่อายนะก็
ก็เลยไม่อะไร
เรา
ยิง
เข้า
เรานี่ต้องด่าแทนในสมอนวันนั้นเราโมโหแทนในสมอนในสมอน
<laughs> ป่านนี้นั่งสะอึกแล้วอยู่ที่จำปาดงเนี่ย
เออ เขาก็ด่าในสมอนอย่างง้นอย่างนี้ไอเราก็โหในสมอนก็ไม่อ่านไม่สน
เขาก็ไม่สน เขาก็ด่าไป
อาจารย์ขอบคุณนะจ๊ะแต่ซอก็เลยไปด่าไอ้คนที่
แกก็ไม่ได้มีปัญหากับใครเพราะแกไม่สน
เข้ามาช่องแกน่ะ
อ่า
<laughs>
ไปด่าแทน
โลกส่วนตัวแกสูงยายอ่ะ
อืม
เป็นเอกลักษณ์ของเขา
อ่าโลกส่วนตัวแก
อืม
เราเราก็เอาไปมาเราจะไปแถงเถียงแทนแกทำไมแกมีแต่หัวเราะอย่างเดียว
สูงแกไม่สนใจ เออแกหัวเราะน่ะเอาคนอื่นเขาด่าเขาแกยังหัวเราะอยู่เหรอ
เราก็ตอบคอมเมนต์ไปซะ เออเราก็บอกว่า
โอ
ไปคอม้เมนต์คนที่เขาอ่านหนังสือไม่ออก
อ๋อเหรอ
เออมึงนี่ก็ปัญญาอ่อน
เอา
เออแล้วก็ด่าใหญ่เลยตอนนั้นด่าซะ
มาต้องไปว่าอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ โอ้โห
ด่าไปด่ามาจะสมอนหัวเราะอ่าแล้วที่จะเม้นด่าเขาทำไมวะ
เอาหัวเราะเอา อ่า
ไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อย
อ่า พูดกันง่ายๆนะยายสมอนเหมาะสำหรับขึ้น StreamYard นะ
เอาหมายถึงว่าหลายหลายหลายคนใช่ไหม
เออก็คือใครอยากจะเข้ามาคุยก็คุยได้เลยถูกไหม แต่อันเนี้ยจะมาเม้นอย่างเดียวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
อืม
ยายแกไม่รับฟัง
ในน้ำมีแต่ ในในตู้มีแต่น้ำ
แกไม่ฟัง
อ่า
แกไม่
น่ากิน
แก
สน
แกอาศัยพูดพูดเทพเนาะ
โอ้มีน้ำส้มด้วย
อ่า
แล้วก็เลยด่ากับเขา
นี่ เอาน้ำนี้ดีกว่
ด่ากับเขา
เออเข้าไปทำไมเนี่ยคนเขาก็อ่านไม่เห็นออกก็ไปเข้าไปทำไมทำไมไม่ไปช่องที่มันใหญ่ๆนู่นกระจอกแล้ว
า นี่นะอ่านะครับทุกคน
อ๋อ
ก็ด่าเขาใส่
เขาเคยเข้ามาแล้วไงเข้าช่อง โจ้กกอกเนี้ยนะเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็พลาดมาอีก
น้ำแข็งมีใช่ไหม
นี่มี
โอเค
แล้วก็พลอยไป
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่
โมโหแทน
อ่า
รับชมนะเดี๋ยวพี่เสือไป
แล้วก็เข้าไป
ตักน้ำแข็งก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคร
เบนไอช่องบ่าวันกเงี้ยเขาก็ไม่เข้าใจ
บ
อืม
สวัสดีครับ
อ่า
เข้าทำไมช่องเล็กๆ